สวัสดีค่ะ ชมพู ธาราทิพย์ชูวัยนะคะ ปัจจุบันอยู่ในตำแหน่ง Managing Director ของบริษัท Indeem Group จำกัดค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของบริษัท Indeem Group จำกัด และที่มาของรายได้ให้กับทุกท่านฟังนะคะว่ามาทำธุรกิจ Indeem แล้วจะได้อะไรนะคะ ก่อนอื่นค่ะมารู้จักกับประธานของบริษัทเลยละกันนะคะ ประธานบริษัทก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลค่ะ ซึ่งหลายท่านคุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะ ในรายการอายุน้อยร้อยล้าน และรายการก้องสตอรี่ เพราะว่าท่านเองนะคะ เป็นเจ้าของบริษัท และเป็นพิธีกรเองเลยนะคะ ในรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะ ซึ่งพี่ก้องเองก็มีทีมผู้บริหารทั้งหมดอยู่ ห้า ท่านค่ะ ซึ่งแต่ละท่านมีความเชี่ยวชาญและความถนัดแตกต่างกันออกไปค่ะ มารู้จักกับท่านแรกกันเลยนะคะ ก็คือคุณตรงค่ะ หม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์นะคะ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร เป็นผู้เชี่ยวชาญและบริหารด้านการเงินนะคะ แล้วก็อยู่เบื้องหลังของระบบการเงินของบริษัทที่มีชื่อเสียงมากมายหลากหลายในเมืองไทยนะคะ และท่านที่สองค่ะก็คือคุณโจ้ ตอนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งของผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ คุณโจ้นะคะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาให้กับบริษัทแบรนด์ยักษ์ใหญ่ต่างๆของประเทศ แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการดิวนำ partner ระดับประเทศเข้ามาอยู่ใน Indeem นะคะ ท่านที่สามค่ะ คุณโอม ระวีพัฒน์ ระวีเผ่าพงศ์นะคะ เป็นผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารธุรกิจเครือข่ายค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับพันล้านบาทมาแล้ว ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ในการดูแลระบบงานทุกส่วนเลยค่ะ และท่านที่สี่นะคะ สวยมากนะคะ คุณแนนนี่ หรือว่าเรารู้จักกันในในในชื่อของแนนนี่เกอร์ลี่เบอรี่นะคะ ก็ท่านเองนะคะ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ปรึกษาและก็ฝึกสอนงานค่ะ เมื่อก่อนนะคะ อดีตเนี่ย ท่านเองก็เป็นนักร้องและนักแสดงระดับแนวหน้าของเมืองไทยมาแล้ว หลายๆท่านอาจจะเคยได้ฟังแล้วก็ได้ดูผลงานมาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ มาพร้อมกับประสบการณ์แล้วก็ทักษะความรู้ต่างๆนะคะ เพื่อยกระดับการทำงานของบริษัทค่ะ ส่วนท่านที่ห้านะคะ คือคุณนันค่ะ คุณนันนะคะ ก็เป็นผู้จัดการทั่วไปค่ะ ประสบการณ์เคยดูแลบริษัททุกด้านนะคะ แล้วก็การจัดการภายในของบริษัททั้งไทยแล้วก็ของต่างประเทศนะคะ เพื่อรองรับยอดขายหลักพันล้านบาทค่ะ บริษัท Indeem Group ของเรานะคะ เริ่มเปิดทำการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนี้นะคะ สำนักงานของเรานะคะ ก็อยู่ที่โครงการ AdWork อยู่ที่เกษตรนวมินทร์ค่ะ เรามีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งโรงงานที่เรา มีนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ได้รับมาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ ค่ะ แล้วแหล่งวัตถุดิบธรรมชาติที่ตอนนี้ของเรานะคะ เป็น แห่งเดียวในเมืองไทยที่เรามีน้ำพุแร่เย็นค่ะ เป็นวัตถุดิบสำคัญที่นำมาทำ กลุ่มสกินแคร์นะคะ แล้วก็เรามีในเรื่องของข้าวหอมเมืองปายนะคะ ที่เป็นวัตถุดิบเกรดพรีเมียมเลยค่ะ ซึ่ง ทางบริษัทเองก็มีส่วนที่ช่วยในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ให้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้ด้วยค่ะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะคะ มีทั้งสกินแคร์ค่ะ อาหารเสริม แล้วก็สินค้าในกลุ่มอุปโภคบริโภค ซึ่งสินค้ามีหลายรายการมากนะคะ และที่ยกตัวอย่างให้ดูนี้นะคะ ก็จะเป็นสกินแคร์นะคะ ก็เป็นรีวิวของผู้ใช้จริงค่ะ ก็เป็นสมาชิกของเราเองนะคะ ที่ นำไปใช้แล้วให้ดูรีวิว สิบสี่ วันหลังจาก หลังจากใช้นะคะร่องแก้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รอยใต้ตาริ้วรอยต่างๆนะคะ ก็ตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ นี่นะคะ เป็นรีวิวจริงทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มี ไม่มีจกตานะคะ และตั้งแต่บริษัทเปิดมานะคะ เราก็ได้ออกรายการโทรทัศน์หลายรายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการ Today Show นะคะ รายการเพชรรามา แล้วก็รายการ ตีสิบเดย์นะคะ นี่เราออกรายการมาแล้วเยอะมากนะคะ หลายท่านสามารถไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้เลยนะคะ อ่าแล้วตอนนี้นะคะเราขยายนะคะ เราขยายการตลาดไปที่ประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสมาชิกหรือว่าท่านไหนที่อยู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ สามารถสมัครได้แล้ว โดยสามารถใช้บัตรประชาชนลาวสำเนาทะเบียนบ้านหรือว่าพาสปอร์ตบัญชีธนาคารไทยหรือธนาคารลาวก็ได้นะคะค่ะ มาดูรายได้ข้อที่หนึ่งนะคะของบริษัทอินดีมกันนะคะ เขาเรียกว่า bonus cycle รวมไปถึงค่าแนะนำด้วยค่ะ ซึ่งรายได้ข้อนี้จะคำนวณจ่ายรายวันคำนวณทุกวันนะคะ ตัดคะแนนตัดยอดถึงเที่ยงคืน วันนี้นะชมพูแนะนำว่าทุกท่านนะคะ เข้ามาสมัครด้วยแพ็กเกจ L Premium คุ้มสุดค่ะ ยกตัวอย่างให้เลยนะว่าวันนี้ถ้าท่านเป็น L Premium แล้วท่านจะได้อะไรค่ะ สมมติวันนี้นะคะท่านเป็น L Premium บริษัทบอกว่าบริษัทใช้แผนการจ่ายผลตอบแทนให้สมาชิกด้วยแผนการตลาดแบบ Binary Binary ก็คือท่านสามารถสร้างสายงานได้เพียงสองสายงานติดตัวเท่านั้น ก็คือจะมีได้แค่สองคนติดตัวเท่านั้นค่ะ นอกนั้นถามว่ารู้จักมากกว่าสองคนทำยังไง นอกจากสองคนที่เรารู้จักนะคะ เราจะต้องโยนลงไปข้างล่างให้กับทีมของเราหรือเพื่อนของเราที่มาสมัครสองคนแรกนี้ ให้ทุกคนในทีมได้มีรายได้เหมือนเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะก็แนะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างว่าตัวเราสมัครด้วยแพ็กเกจ แอล พี เข้ามานะคะ L Premium ถ้าเราแนะนำเพื่อนมาสมัครด้วย L Premium หนึ่งคนนะคะ คือฝั่งซ้ายมือ คะแนนจะเกิดขึ้นมาทันทีนะคะ ฝั่งซ้ายมือ ห้าพัน พี วี ค่ะ แล้ววันนี้เราปิดสมัครแพ็กเกจ S มาหนึ่งคน เอาไว้ขวามือนะคะ เอาไว้ขวามือ แพ็กเกจ S เขาจะมีคะแนนอยู่ที่ ห้าร้อย พี วี ค่ะ การตัดคะแนน การคิดคะแนนนะคะ เราจะยึดจากข้างที่มีน้อยกว่าเป็นหลักค่ะ วันนี้ข้างที่มีน้อยกว่าก็คือฝั่งขวามือของทุกท่าน มี ห้าร้อย พี วี เราจะเอา ห้าร้อย พี วี ค่ะ คำนวณเป็นโบนัส cycle ก็คือคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไป วันนี้พี่ๆจะมี cycle เกิดขึ้นก็คือ สี่ร้อย บาท และมีค่าแนะนำเกิดขึ้น สามพัน บาท เพราะว่าพี่แนะนำเพื่อนในฝั่งซ้ายสมัครด้วยไซส์ L Premium เข้ามา วันนี้พี่จะมีรายได้นะคะ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ และทีนี้นะคะ บริษัทก็จะตัดคะแนนนะคะ จะตัดคะแนนที่คำนวณไปแล้วหลังเที่ยงคืน วันรุ่งขึ้นนะคะ หลังเที่ยงคืน ฝั่งขวามือของเราเมื่อกี้มี ห้าร้อย คะแนนก็จะหายไปค่ะ และฝั่งซ้ายนะคะ ห้าพัน เมื่อวานมันมี ห้าพัน นะคะ จะตัดออก ห้าร้อย ที่ไปจับคู่ balance กับ ฝั่งขวา เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายตอนนี้เราจะยกยอดมาคำนวณในวันถัดไปอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย คะแนน แล้วถ้าเพื่อนของเราฝั่งซ้ายมือที่เป็น แอล พี เกิดการแนะนำเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนของเราไปแนะนำเพื่อนของเขามาสมัครด้วยแพ็กเกจ แอล พี หนึ่งคน แล้วก็แพ็กเกจ L หนึ่งคน ถามว่าสองคนนี้เรารู้จักไหม เราไม่รู้จักแล้วนะคะ แต่เราจะได้อะไรค่ะ เกิดคะแนนขึ้นทันทีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราปิดสมัครด้วยแพ็กเกจ แอล พี มาหนึ่งคนในฝั่งซ้ายมือของเขาจะมีคะแนนเกิดขึ้น ห้าพัน คะแนนหรือ ห้าพัน พี วี และฝั่งขวาเป็นแพ็กเกจ L เกิดขึ้น ห้าพัน พี วี ค่ะ คะแนนนะคะที่อยู่ใต้ล่าง ในส่วนของเพื่อนเรา มีทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่น คะแนนก็จะขึ้นมาหาเราด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นการคำนวณเพื่อที่จะ คิดค่าตอบแทนในเรื่องของโบนัส cycle ให้เราด้วยนะคะ ทีนี้ของเราก็จะได้คะแนนจากการที่เพื่อนปิดสมัครมาวันนี้ได้ หนึ่งหมื่น คือบรรทัดบนนะคะ และรวมกับคะแนนที่ยกยอดมาเมื่อวาน สี่พันห้าร้อย บาทที่เป็นบรรทัดสีเหลือง รวมตอนนี้เรามีคะแนนที่รอจับคู่หรือรอ balance อยู่ หนึ่ง หมื่นสี่พันห้าร้อย คะแนน ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เราไปปิดสมัครด้วยแพ็กเกจ S นะคะ เพื่อนเราอ่ะอีกข้างหนึ่งเขาปิดสมัครไซส์ L มาหนึ่งคน แล้วก็แพ็กเกจ L Premium มาหนึ่งคน จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แพ็กเกจ L ที่เขาปิดสมัครมาจะมีคะแนนอยู่ที่ ห้าพัน พี วี เหมือนกันนะคะ แพ็กเกจ แอล พี ห้าพัน พี วี เพราะฉะนั้นคะแนนเกิดขึ้นจากการที่เพื่อนแพ็กเกจ S ของเราไปปิดสมัครมาสองคนนี้ เราก็จะได้คะแนนในส่วนนี้ด้วยค่ะ หนึ่งหมื่น พี วี ขึ้นไปหาตัวเราด้วยบรรทัดบนเห็นไหมคะ ทีนี้ค่ะก็จะเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำนวณรายได้ออกมาแบบนี้นะคะ ตัวเรานะคะ ตัวเราจะได้ แปดพัน บาท นะคะ เห็นไหมคะว่าคะแนน หนึ่งหมื่น คะแนนนี้มาจากการที่เพื่อนเราที่เป็นแพ็กเกจ S ไปปิดสมัคร แล้วคะแนนก็จะส่งผลในการคำนวณรายได้ให้กับเราด้วย วันนี้เรานะคะไปปิดใครไม่ได้เลยนะคะ แต่เพื่อนเราสามารถปิดสมัครได้นะคะ ก็จะมีรายได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่าเพื่อนของเราที่เป็นแพ็กเกจ แอล พี นะคะ ที่เมื่อกี้เขาไปปิดสมัคร แอล พี มาหนึ่งคน แล้วก็แพ็กเกจ L หนึ่งคนนะคะ ในฝั่งซ้ายมือของทุกท่านตอนนี้นะ เพื่อนของเราจะมีรายได้ เจ็ดพัน บาท ได้ยังไง เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็ดูจากการคำนวณ cycle ก็คือซ้าย ห้าพัน ขวา ห้าพัน นะคะ คะแนนมันเท่ากัน ก็จะเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คูณ ห้าพัน ก็เท่ากับ สี่พัน บาท แล้วเขาไปปิดสมัครแพ็กเกจ L Premium มาหนึ่งคน เห็นไหมคะ อ่า L Premium หนึ่งคน ค่าแนะนำเท่ากับ สามพัน บาท รวม cycle นะคะ รวม cycle ปุ๊บ ก็จะได้ เจ็ดพัน บาท แล้วมาดูค่ะ เพื่อนเราที่เป็นแพ็กเกจ S เมื่อกี้เขาแนะนำ L มาหนึ่งคน แอล พี เหมือนหนึ่งคนเหมือนกัน คะแนนโผล่ขึ้นมาข้างละ ห้าพัน คะแนน ถ้าเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณเข้าไป เขาก็จะมีรายได้จากการจับคู่ cycle อยู่ที่ สี่พัน บาท และรวมกับค่า นะคะ รวมกับค่าแนะนำ L Premium นะคะ ค่าแนะนำ L Premium ก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาท แต่บริษัทบอกว่าบริษัทนะคะ บริษัทคำนวณรายได้ ให้กับแพ็กเกจ S เป็นรายวันไม่เกินจ่ายให้ไม่เกินวันละ ห้าพันสองร้อย บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะ แทนที่เขาจะได้ เจ็ดพัน บาทนะคะ แทนที่เขาจะได้ เจ็ดพัน บาทจากการจับคู่ cycle และจากการแนะนำ แอล พี ซึ่งแพ็กเกจ S นะคะ ลืมไปว่าแพ็กเกจ S เนี่ยจะไม่มีค่าแนะนำเกิดขึ้นนะคะ แพ็กเกจ S จะไม่ได้รับค่าแนะนำนะคะ แต่ถ้าตัวเขาน่ะเป็น L Premium หรือเป็น S Premium เขาก็จะมีรายได้จากการแนะนำน่ะ สามพัน บาทนะ จากการปิดสมัครแพ็กเกจ แอล พี วันนี้พลาดไปเลยนะคะ แทนที่จะได้ เจ็ดพัน นะคะ บริษัทก็จะจ่ายให้สูงสุดแค่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น จะนอกเหนือจาก ห้าพันสองร้อย บาทบริษัทนะคะ ก็ตัดยอดเข้าของบริษัทนะคะ เพราะว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ในการเปิดแพ็กเกจตั้งแต่แรกนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่ามาดูกันค่ะว่ารายได้ข้อที่สองนะคะ คือรายได้โบนัส All Sales Sponsor ค่ะ ซึ่งแพ็กเกจ S แพ็กเกจ M นะคะ จะต้องมีการแนะนำเกิดขึ้น สี่ คนใน หนึ่ง เดือนค่ะ ซึ่งจะต้องวางไว้นะคะ ข้างละสองคนแบบนี้นะคะ ข้างละสองคนแบบนี้เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ขอให้มีซ้ายสองคนขวาหนึ่งคนแพ็กเกจอะไรก็ได้ แต่ถ้าพี่อยากได้โบนัสข้อนี้นะคะ เป็นโบนัสที่มาจากยอดขายทั่วโลกของบริษัท ทำไมต้องบอกว่ายอดขายทั่วโลก เพราะตอนนี้นะคะ มีคนไทยนะคะ ที่ไปอยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปเยอะแยะมากมาย มีเพื่อนๆของเราที่เป็นสมาชิกอยู่ที่สปป.ลาวนะคะ มีหลากหลายประเทศมากนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าทั่วโลก ยอดขายหรือยอดสมัครแต่ละแพ็กเกจนะคะ เขาเอามารวมกันนะคะ แล้วบริษัทนะคะจะแยกออกมา สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมด แล้วบริษัทจะมาดูค่ะว่าวันนี้ท่านไหนที่มาสมัครด้วยแพ็กเกจ S แพ็กเกจ M ถ้าท่านนะคะ แนะนำตามเงื่อนไขได้สี่คน วางไว้ซ้ายสองคน ขวาหนึ่ง ขวาสองคนนะคะ ซ้ายสอง ขวาสองนะคะ รับไปเลยนะคะ ถ้าเดือนนี้มีทั้งหมดยอด สองเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า สองเปอร์เซ็นต์ บริษัทแบ่งออกมาได้ หนึ่งล้านนะคะ มีคนที่ทำคุณสมบัติแบบเราได้ทั้งหมดกี่คนในเดือนนี้ ถ้ามีคนแนะนำครบ สี่ คนวางไว้ถูกต้องนะคะ ซ้ายสอง ขวาสอง เราก็มาดูค่ะ มีกี่คนเอามาหารกันนะคะ แล้วแพ็กเกจ L นะคะ ทำง่ายกว่านะคะ L หรือ L Premium นะคะ ทำง่ายกว่าก็คือแนะนำเป็นแค่เดือนละสองคนเท่านั้น วางไว้ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน แพ็กเกจอะไรก็ได้นะคะ จะเป็น S หนึ่ง นะคะ S ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งก็ได้ หรือ S ซ้ายหนึ่ง อ่า L ขวาหนึ่งก็ได้นะคะ รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะคะ ที่บริษัทแบ่งออกมา เป็นก้อนหนึ่ง เป็นก้อนเค้กที่มาแบ่งกันนะคะ ถ้ามีคนที่ทำคุณสมบัติได้กี่คน ก็จะเอามาหารในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นการ เป็นการรับรายได้ที่โอ้โหนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นนะคะ อาจจะต้องมีตำแหน่งสูงสูงมากๆนะคะ ถึงจะได้รับ ออเซล ในเรื่องของยอดขายแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ รายได้จากโบนัสซื้อซ้ำยี่สิบชั้น อันนี้คำนวณจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ คำนวณจ่ายเป็นรายเดือนได้ยังไงนะคะ ก็คือได้มาจากการซื้อซ้ำค่ะ ที่วันนี้นะคะ ตัวเราสมัครใน สอง เดือนแรกนะคะ เรายังไม่ต้องอ่า ค่ะ และมาดูโบนัสข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของโบนัสซื้อซ้ำยี่สิบชั้นลึกนะคะ เราจะมีการคำนวณรายได้ข้อนี้ออกมาเป็นรายเดือนค่ะ มาจากการที่ตัวเรานะคะ มีการซื้อซ้ำเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งการซื้อซ้ำนะคะ ในเดือนแรกทุกท่านสมัครเข้ามายังไม่ต้องซื้อซ้ำก็ได้นะคะ ทุกท่านอาจจะซื้อซ้ำในเดือนที่สองก็ได้นะคะในการซื้อซ้ำของเรานะคะ ถ้าเราซื้อซ้ำขั้นต่ำ สองร้อย พี วี หรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท ถ้าคนใต้ล่างของเราไม่ว่าจะเป็นคนที่เราแนะนำหรือไม่ได้แนะนำก็แล้วแต่ถ้าอยู่ใต้ตัวเราทั้งหมด บริษัทคิดให้หมดเลย ยี่สิบ ชั้นลึกนะคะ จ่ายถึง ยี่สิบ ชั้นลึกด้วยกันค่ะ ถ้าคนไหนนะคะ รหัสสมาชิกท่านใดที่เขารักษายอดหรือว่าซื้อซ้ำอยู่ที่ สองร้อย พี วี เราจะได้รายได้ในข้อนี้อยู่ที่รหัสละ ยี่สิบ บาท คนไหนที่เขาซื้อซ้ำ หก หกร้อย พี วี เราจะมีรายได้ ยี่สิบ บาท หนึ่งพัน พี วี เราจะมีรายได้ ยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าตัวเราซื้อซ้ำ หกร้อย พี วี หรือขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะคะ คนไหนที่เขาซื้อซ้ำ สองร้อย พี วี เราจะได้รายได้ สี่สิบ บาท รหัสไหนซื้อซ้ำ หกร้อย พี วี เราจะได้ หกสิบ บาท หนึ่งพัน พี วี เราจะได้ หกสิบ บาทนะคะ และถ้าตัวเราซื้อซ้ำ หนึ่งพัน พี วี หรือขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพัน บาท ถ้าสมาชิกใต้ตัวเราคนไหนที่เขาซื้อซ้ำ สองร้อย พี วี เราจะได้ สี่สิบ บาท คนไหนซื้อซ้ำกับ หนึ่งพัน พี วี เราจะได้รหัสละ หนึ่งร้อย บาท อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะนะคะ หวยกันนั่นเองค่ะ ซึ่งบริษัทนะคะจะดูว่าใครที่ซื้อซ้ำในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เราจะมีโอกาสลุ้นหวย สาม ตัวท้ายว่า สาม ตัวท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง ตรงกับรหัสสมาชิกของใครที่ตรงกับ สาม ตัวท้ายของคนไหนก็ได้ไปเลยนะคะ การซื้อสินค้าซ้ำถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้รายได้ข้อนี้จะลุ้นนะคะ ซื้อซ้ำในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีโอกาสลุ้นหวยนะคะ ลุ้นเลข สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยในงวดวันที่ สิบหก ใครซื้อซ้ำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด งุ้นลุ้นนะ ลุ้นงวดวันที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าตัวเรานะคะ มีรหัสสมาชิกอยู่ที่ เอ่อ ที่ หกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดห้าสอง แล้วรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลออก เจ็ดศูนย์สองแปดห้าสอง แปดห้าสอง สามตัวท้ายเนี่ยมันตรงกับรหัสสมาชิกของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ บริษัทจะมาดูค่ะว่าตรงกับใครบ้าง แล้วสมมุติว่ามีอยู่ สาม คนนะคะ ที่รหัส สาม ตัวท้ายเหมือนกัน ก็จะมาดูค่ะว่ามีการซื้อซ้ำตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่า สมมุติว่างวดวันที่ สิบหก มีคนที่ มีสมารหัสสมาชิกเหมือนกัน แปดห้าสอง อยู่ สาม คน ใครไม่ซื้อซ้ำก็คืออดนะคะ ถ้ามีคนซื้อซ้ำอยู่ สอง คนที่มี แปดห้าสอง เนี่ย ก็จะเอารายได้ที่บริษัทแบ่งมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหารครึ่งกันเลยนะคะ ซึ่งบริษัทก็จะคำบริษัทก็จะจ่ายในวันที่ สิบหก และก็วันที่ หนึ่ง นะคะ ให้เราได้ลุ้นกันค่ะ อันนี้สนุกมากนะคะ และทีนี้นะคะในเรื่องของรางวัลพิเศษใน การซื้อซ้ำ สำหรับสมาชิกเลขท้าย สาม ตัวรหัสสมาชิกนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ สาม ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ สาม ตัวหน้ารางวัลที่ หนึ่ง สามพัน บาท สาม ตัวท้ายข้างเคียงรางวัลที่ หนึ่ง อีก สอง รางวัลรางวัลละ สามพัน บาท นี่เงื่อนไขคือเราจะต้องซื้อซ้ำนะคะ อ่ะแล้วมาดูกันค่ะ โปรโมชั่นเดือนมีนาคมนี้เยอะมากๆนะคะ โปรโมชั่นการโอนเงินรางวัลละห้าร้อย รางวัลละ ห้าพัน บาท โปรโมชั่นเดือนมีนาคมมีอีกนะคะ ก็คือเรื่องของโปรโมชั่นโอนเงินรางวัลละ ห้าพัน บาท สอง รางวัล ถ้าเกิดว่าเรานะคะ โอนเงินไม่ว่าจะเป็นโอนเงินไปซื้อซ้ำหรือโอนเงินสมัครแพ็กเกจนะคะ เราก็จะมีโอกาสรับรางวัลนะคะ ในการจับรางวัล ห้าพัน บาท สอง รางวัลเลยนะคะ แล้วใครที่สมัคร L Premium หรือใครที่เป็นไซส์ S อยู่นะคะ จะอัพนะคะ จับรางวัล หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง รางวัลด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีในเรื่องของคนใหม่ค่ะ ที่สมัคร L Premium เข้ามานะคะ และคนเก่าที่สมัครด้วยแพ็กเกจ S หรือว่า L นะคะ แล้วอัพตัวเองเป็น L Premium แนะนำตรงนะคะ คือแนะนำ สอง L Premium จะได้รับคอร์สเรียนรู้ฟรีกับกูรู ห้า ท่านในเรื่องของออนไลน์นะคะ ซึ่งบอกตรงว่ากูรูที่ตอนนี้ที่เราได้รับแจ้งจากประกาศบริษัทออกมาเรียบร้อย ก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพล ซึ่งเป็นพิธีกรและเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน รวมถึงการจัดคอร์สสัมมนาต่างๆ ของอายุน้อยร้อยล้านมาเยอะแยะมากมาย ซึ่งเอาเป็นว่าจริงๆแล้วคอร์สของพี่ก้องเองเนี่ยราคาก็หลักหมื่นแล้วนะคะ แล้วก็มีอีกท่านนึงคือผู้กองเบนซ์ค่ะ เจ้าพ่อคอนเทนต์นะคะ ซึ่งเราสามารถนำคอร์สที่เราได้เรียนกับกูรูทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปใช้กับทุกธุรกิจที่เราทำอยู่ไม่ใช่แค่อินดีม ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะคะ มากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ แค่สมัครด้วยแพ็กเกจ L เข้ามา หรือคนเก่านะคะ ที่เป็นแพ็กเกจ S หรือเป็น L อัพตัวเองให้เป็น L Premium แล้วแนะนำ สอง L Premium นะคะ ก็จะได้รับคอร์สนี้ฟรีทันทีเลยนะคะ อ่าแล้วมีโปรโมชั่นในเรื่องของทริปท่องเที่ยวด้วยนะคะ เดือนพฤษภาคม สามวันสองคืนค่ะ เจ็ดถึงเก้า พฤษภานี้ ใครที่เป็น L Premium นะคะ เป็น L Premium แล้วแนะนำตรง สอง L Premium แนะนำเพื่อนมา สอง L Premium นอกจากจะได้รับคอร์สเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็จะได้ไปเที่ยวกาญจนบุรี ไปแบบ Exclusive นะคะ Indeem ทริปแต่ละทริปนะคะ พิเศษสุดๆมากๆ กินฟรีอยู่ฟรีพักฟรีนะคะ เที่ยวฟรีค่ะ แล้วที่สำคัญไปกับพี่ก้องนะคะ ซึ่งก็จะมีโอกาสได้ถ่ายรูป มีโอกาสได้พูดคุยนะคะ มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพี่ก้องอย่างใกล้ชิดเลย เพราะฉะนั้นนะคะก็ อ่ามาดูกัน นะคะ ในเรื่องของตำแหน่งเกียรติยศด้วยนะคะ มาทำธุรกิจอินดีมแล้วนะคะ นอกจากรายได้ทั้งหมดที่ว่ามา เมื่อเรานะคะมีรายได้ระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะมีตำแหน่งเกียรติยศนะคะ เพื่อเชิดชูเกียรติให้ด้วย แล้วเราได้รายได้จากการขึ้นตำแหน่งเกียรติยศด้วยนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือตำแหน่ง The Star ค่ะ ตำแหน่ง Star เพียงเรามีรายได้รวม แปดพัน บาทนะคะ ก็จะขึ้นตำแหน่ง Star ทันทีเลยค่ะ สามหมื่น บาท ตำแหน่ง วี พี หนึ่งแสน บาท ตำแหน่ง Manager สามแสน บาท Director นะคะ แล้วก็ไล่ไปถึงตำแหน่งที่เป็นมนุษย์เงินล้านก็คือ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ตำแหน่ง Millionaire หนึ่งล้านห้าแสนบาท Managing Director นะคะ สิบ ล้าน ตำแหน่ง Ambassador นะคะ สอง ล้านนะคะ Sapphire Ambassador นะคะ แล้วก็ สามสิบ ล้าน Ruby Ambassador นะคะ แล้วก็ ห้าสิบ ล้านค่ะ Emerald Ambassador นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ สิทธิพิเศษนะคะ ในเรื่องของการขึ้นตำแหน่งนะคะ ไล่กันมาตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยและกันสำหรับตำแหน่ง The Star ตอนนี้นะคะ เพียงตัวเราเป็น L Premium หรือใครก็ตามที่ยังเป็น S อยู่ยังเป็น L ธรรมดาอยู่ ถ้าอัพตัวเองให้เป็น L ให้เป็น L Premium แล้วแนะนำ เพื่อนให้มาสมัคร สอง L Premium นะคะ จะได้รับรายได้ All Sale Partnership Bonus ก็คือรายได้จากยอดขายทั่วโลกของบริษัท ที่บริษัทจะแบ่งมาให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะคะ ได้มากกว่าเงินฝากของธนาคารด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าทุกคนเข้ามาในจังหวะที่ดีมากๆค่ะ เพราะโปรโมชั่นนี้นะคะ จะปิด สิ้นสุดถึงแค่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นมาสมัครก็ยังทันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการขึ้นตำแหน่ง The Star นะคะ ทบทวนให้ฟังกันอีกรอบนึงนะคะ ตำแหน่ง The Star ตัวเราเป็นแพ็กเกจ แอล พี หรือใครก็ตามที่ยังเป็น S อยู่ยังเป็น L อยู่นะคะ เพียงท่านอัพตัวเองให้เป็น L Premium นะคะ แล้วแนะนำ สอง L Premium ค่ะ ท่านจะได้ รับรายได้ นะคะ จากการจับคู่ cycle ห้าพัน พี วี นะคะ คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่พัน บาท แล้วได้ค่าแนะนำ สอง แอล Premium นะคะ L Premium ละ สามพัน บาท สอง แอล ก็คูณ สอง เข้าไปค่ะ ค่าแนะนำได้ หกพัน บวก ค่า cycle อีก สี่พัน รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วได้รับตำแหน่ง The Star ไปทันทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในการเริ่มต้นธุรกิจอินดีมค่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าเรามีระบบที่คอย support ท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นระบบออฟไลน์นะคะ เรามีคู่มือเครื่องมือมีคอร์สมีแคมป์ต่างๆ มี โอ พี พี มี training มีพี่เลี้ยงนะคะ ที่จะคอยดูแลท่านอยู่ และออนไลน์ของเราตอนนี้นะคะ เรามีเว็บไซต์ มีเพจ มี ไลน์ แอด มีทุกอย่างดูแลท่านอยู่ที่คอยสนับสนุน มีทั้งคอร์สออนไลน์อะไรต่างๆ คอย support นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือในการที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จจากที่นี่ แล้วก็จับเงินล้านสามารถปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ไม่ไกลเกินจริงเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ธุรกิจอินดีมกรุ๊ปจำกัดนะคะ สามารถติดต่อ ผู้ที่ ให้คลิปท่านไปนะคะ หรือหากว่าท่านหาคนที่ส่งคลิปให้ไม่ได้หาไม่เจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมา ตามไลน์และเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ